ยะถาวาริวหาปูราปาริติสากลังเอวะเมวะอิโตติตังเปตานังมุติอิทิตังปริตังตุมหังคีปจิตุสัพเพปาเรตุสกปาจันโทปะระโตยะถาวานีโชติยโตยะถา จัตตารโอธรรมาวัฏคันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ